แก
ออกไหน ออกตรงไหน
โอ้โหเหม็นป่ะ เนื้อมาด้วยปะเนี่ย
โอ้แตกได้ไง
เสียงดังเลยอ่ะ
ขี้แตกก็เบา นะ ขี้แตกขี้แตก ขี้แตกด้วยว่ะ
มันออกไป ทีละสองคน
ขี้แตกขี้แตก
เยดีอะขี่จักรยานไม่เป็น วิ่งอยู่น่ะเยดีอะนะพอเก็บห้องนั้นเสร็จปุ๊บเดินออกมาขนาดเยคนนั้นนะลูกน้องเขาอะญาติตาเนี่ยญาติตังงัดอะเขามาช่วยสองพ่อเมียมันนะมาช่วยนะยังไม่ทัน
เต้นู่นหันดูออฟเอาไป
ไอ้เยดีวิ่งไปไขกุญแจห้องชึบ เดินกลับมาไขให้ห้องนั้นเสร็จเดินกลับมายังไม่ทันถึงไอ้เคาน์เตอร์ข้างหน้าเลยเอาไม่ถึงที่นั่นเลยรถเข้าบัวเข้ามาอีกอะ
จะเอาโทรศัพท์
กลับไปใหม่ก็ไปไขประตูไอ้บางทีก็ปูห้องก็แทบไม่ทันนะ คนปูห้องก็ไปปูเลยถูเลย
ช่วงเทศกาลไงคนมันมาเที่ยวเยอะ
เมื่อวาน อีหนอมบอกชิบหายอีหนอมบอกเด็กเหี้ยไอ้แม่ก็เด็กไม่เด็กเหี้ยตัวแค่นั้นน่ะมันเอาผ้าคลุมหัวหมดเลยแต่ผมก็เด็กนักเรียน แต่มันแต่งชุดธรรมดาแต่มันผ้าคลุมหัวแล้วก็แล้วหนูก็ปิดหน้า ไม่ให้ใครเห็นมันแต่ผู้ชายอยู่โตแล้วถ้าเด็กก็ไม่ให้เข้าหรอก นี่มันอายุโตแล้วผู้ชายเอาไปบางคนก็นัดกันโทรมา ไอ้รถเก๋งมารอรถกระบะตามมา
เอ้ย มานี่
บางทีก็ผู้ชายมาเปิดห้องคอยก่อนผู้หญิงก็มา โอ้ยทั้งวันไม่ได้หยุด
นะ
แต่แก่นก็บอกเยแมวถ้าแกอยู่ข้างหน้านะ
เร็ว